เมื่อคืนนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เดินทางไปที่เชียงใหม่นะคะไปแถลงข่าวการจับกุมนอมินีคนไทยประกอบกิจการบ้านจัดสรรโครงการบ้านเดี่ยวและวิลล่าในตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ายูนิตนะคะ เขาว่ากันว่าจะเป็นการรองรับกลุ่มคนจีน ราคาหลังหนึ่ง ห้าล้านถึง สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ผู้ต้องหาที่จับกุมได้มี ห้า คนด้วยกันก็คือนางชิ่งฟางหลี่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นคนต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตสองก็คือนางชิ่งฟางหลี่
กระบวนการทั้งหมดนะครับเป็นการยึดทรัพย์
แล้วก็ยังมีอีกบุคคลหนึ่งนะคะที่
ความผิดฐานฟอก
มีการกล่าวหาสอง สองถึงสามข้อกล่าวหาด้วยกันค่ะเป็นคนต่างด้าวยินยอมให้คนที่มีสัญชาติไทย
ซึ่งหลบหนีออกนอกประเทศไปสองคนนะครับ
หรือนิติบุคคลที่ไม่ใช่คนต่างด้าวประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวโดยฝ่าฝืนกฎหมายเป็นกรรมการหุ้นส่วนหรือผู้มีอำนาจกระทำการแทนนิติรู้เห็นเป็นใจกับการทำผิด
นี้ก็จะดำเนินการต่อ เพื่อสืบสวนสอบ
และแจ้งให้เจ้าพนักงานผู้กระทำหน้าที่จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารมหาชนหรือเอกสารราชการอีกสามคนเป็นคนไทยค่ะคือผู้หญิงอายุหกสิบสี่ปีผู้ชายอายุหกสิบปีและชายชาวอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นแทนเป็นนอมินี ยังมีคนจีนอีกสองคนที่หลบหนีไปต่างประเทศนะคะส่วนคนไทยอีกหนึ่งรายตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกุมอยู่ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะคะว่าจากการสืบสวนก็พบว่ามีกลุ่มทุนจีน มากว้านซื้อบ้านจัดสรรประมาณ สี่ถึงห้า โครงการแล้วค่ะที่จับได้ก็คือโครงการฟ้าหลวงการเกษตรจำกัด โครงการนี้เคยมีคนไทยถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยคนจีนมาซื้อหุ้นไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และให้นอมินีคนไทยเป็นผู้ถือหุ้นแทนพร้อมทั้งให้คนจีนอีกส่วนหนึ่งมาถือหุ้นในสัดส่วนที่ไม่เกินกว่ากฎหมายกำหนดทีนี้สิ่งที่จะต้องทำต่อนั่นก็คือตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อดำเนินการยึดทรัพย์ทั้งหมดในความผิดฐานฟอกเงินและจะต้องตรวจสอบเรื่องของภาษีด้วยว่ามีการหลบเลี่ยงภาษีอากรหรือไม่ค่ะ
วางแผนที่จะ เข้ามาถือครอง กิจการต่างๆแล้วก็ถือครองที่ดินนะในประเทศไทยโดยการใช้นิติกรรมอำพราง เพราะถ้าหากเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับนะคนไทยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะไม่มีที่ยืนนะคนเชียงใหม่ก็จะไม่มี ที่ยืนจริงๆโดยพื้นที่ที่เข้ามาทำเลที่มาก็คือสันกำแพงหางดงนะครับสันทรายนะครับเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นจากการสืบสวนนะครับนะเราพบว่ามีประมาณ สี่ห้า โครงการ
นอกจากนี้ยังพบหมู่บ้านจัดสรรหรูอีกสามโครงการนะคะมีการทำนิติกรรมอำพรางลักษณะเช่ายาว สามสิบ ปีแต่ว่ามีสัญญาหลายๆฉบับฉบับหนึ่งไม่เกินสามปีก็คาดว่าเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงที่จะต้องไปจดทะเบียนกับเจ้าพนักงานด้วย ทุนจีนที่เข้ามาอยู่ในไทยโดยการใช้วีซ่าผู้สูงอายุวีซ่าเกษียณเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบด้วยนะคะว่าถูกต้องหรือไม่ส่วนผู้ต้องหาชาวจีนที่หลบหนีออกนอกประเทศไปสองรายนั้นตำรวจก็จะประสานไปยังสถานทูตจีน ให้ออกหมายแดงต่อไปค่ะ